คุณผู้ชมครับหลังจากที่ขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราซ้อมช่วงเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนักเตะก็ได้เดินทางมาที่สนามบินดอนเมืองนะครับเพื่อขึ้นเครื่องสายการบิน Air Asia สปอนเซอร์ใจดีของเราอีกหนึ่งเจ้าเดินทางมาที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีนะครับ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยล่ะครับนักเตะไม่มีอาการเหน็ดเหนื่อยหรือล้าจากการเดินทางเลยล่ะครับ จริงเหรอ ดีใจนะครับที่เห็นชัยณรงค์กลับมาในทริปเยี่ยมบ้านเกิดแบบนี้ฮะโอเคพร้อมเต็มร้อยแล้วนะ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่จะได้กลับมาเยือนทีมบ้านเกิดก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ลงหรือเปล่าแต่ก็ถ้ามีโอกาสลงก็เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับเป็นยังไงบ้างครับการเดินทางกับ สายการบินแอร์เอเชีย
ก็สะดวกรวดเร็วแล้วก็ เขาก็บริการดีครับผมเป็น เครื่องมาก็ เรียบร้อยไม่มีเหตุตะกุกตะกักอะไรครับ
ครับเห็นโพสต์ Facebook ก่อนเดินทาง1ชั่วโมงไม่น่าเชื่อ1ชั่วโมงเป๊ะโผล่ที่อุบลทันที
ครับผมตอนแรกก็กังวลครับเพราะก่อนขึ้นเครื่องมาก็เห็นมีฝนตกที่กรุงเทพแต่ว่าการเดินทางก็ราบรื่นดีครับผม
ก็นี่แหละสปอนเซอร์ใจดีของเราอีกหนึ่งเจ้าฝากอะไรถึงกองเชียร์พรุ่งนี้ครับที่จะตามไปที่สนามของศรีสะเกษนะฮะ
ครับก็ ขอฝากถึงกองเชียร์ SCG เมืองทองครับพรุ่งนี้เจ้าบ้านเขาคงมากันเยอะแน่นอนก็อยากให้ SCG เรามากันให้เยอะๆเหมือนกันครับมาช่วยเป็นกำลังใจให้นักเตะคว้า3แต้มเพื่อที่กลับไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งครับ
ครับผมกองเชียร์ในโซนอีสานเชิญชวนเป็นภาษาท้องถิ่นได้ไหมฮะ
ครับก็ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับมาซอยเชียร์ SCG เมืองทองครับให้ชนะศรีสะเกษ3แต้มครับผม
และหลังจากนั้นนะครับขุนพลกิเลนผยองของเราก็เดินทาง ไปเข้าพักยังโรงแรมที่พักนะครับ เดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะขออาสาเข้าไปยังห้องพักนักกีฬา ห้องพักของนักเตะของเราสักหนึ่งห้องแล้วกันนะครับ ขอเลือกห้องของเจ้าแบ็คอาทิตย์ดาวสว่าง แล้วก็เจ้าเคทศพลลาเทศครับ มาห้องแบ็คอาทิตย์แล้วก็เคทศพลนะครับ อยู่ด้วยกันประจำเลย
ใช่ครับอยู่ด้วยกันประจำ
อยู่ด้วยกันตลอดเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่อยากอยู่เหรอ
ทำไมอ่ะ <laughs> เห็นไปขึ้นบ้านใหม่ก็ไปด้วยนี่ใช่ไหมครับ
ไปพี่
ครับ จริงๆบ้านเสร็จนานหรือยังครับแบ็ค
เสร็จนานแล้วพี่แต่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรเงี้ย
ก็
ก็เลยพ่อเลยก็ใช่
ที่ผ่านมาก็เลยได้ทำไปก็สบายใจด้วยเนาะทางจิตใจนะ
ใช่ ใช่พี่ ครับ
ครับ เป็นไงบ้างการเดินทางมาอุบล
ก็เรื่อยๆสบายๆพี่ชิวๆ
สะดวกรวดเร็ว
ใช่ครับ
ไม่เหนื่อยมากไม่ล้านะ
ใช่ครับ
ห้องพักเป็นยังไงบ้างที่อุบลเนี่ย
ดีอะพี่ห้าดาวเลย
5 ดาวเลย
ใช่
ครับ แล้ว
ปีที่แล้วก็มาไงพี่จำได้
ถามแม็กต้องถามเรื่องผู้หญิงพี่
ใช่ปีไหนปีที่ศรีสะเกษ
ถามแม็กต้องถามเรื่องสาว
นั่นแหละ
ได้ข่าวว่าโสดอยู่ช่วงนี้ ต้องการคนดูแลชีวิตใช่ไหม
ครับยังไม่เจอพี่ยังไม่เจอ หาอยู่
<laughs> เวลาอยู่ด้วยกันสองคนเลือกการนอนกันยังไงครับ ว่าใครต้องชิดมุมใครอยู่ขอบ หรือว่าใครเข้ามาก่อนคนนั้นก็ได้ก่อน
ส่วนมากผมจะนอนฝั่งนี้อยู่แล้วตั้งแต่ที่โนเทลแล้ว
อ่า
จะนอนชิดกว่า
อ๋อ
ครับ
โอเคก็จะเลือกทางนู้นแทน นะครับ
เผื่อพาสาวมาอะไรอย่างงี้เคมันนะ
ครับ เป็นยังไงบ้างนอนกับเคครับแบบ
กลดิพี่โอ้โหกลยิบหาย
มีอะไร นี่เรื่องจริง
จริงพี่
จริงๆนักฟุตบอลเขาจะไม่กลไม่ใช่เหรอ
โอ้โหกลโคตรดังเลยอ่ะ
<laughs> ถ้าเกิดวันไหนดูตาโหลๆแบ็คนอนไม่พอก็เป็นเพราะว่าเคกลใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วเคล่ะครับ นอนกับแบ็คเป็นยังไง
ๆแม็กครับ สาวเยอะพี่คุยแต่กับสาว
<laughs>
คุยส่องสาวทั้งวันเลยพี่
นะ นะ เคก็เลยนอนพักผ่อนไม่เพียงพอเลย เพราะนี่มัวแต่คุยโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่ผมก็ต้องไปขอมันดูมั่ง
เอา ไปตอบเพื่อนให้มั่งอะไรอย่างงี้มั่ง
<laughs> ไอ้ยาหวังว่าคนที่บ้านจะไม่ดู <laughs> โอเคครับ
ฮะ
ขอบคุณมากครับน้องทั้งสองคนพักผ่อนนะฮะ
ครับพี่ ครับ
ครับ เดี๋ยวลงไปกินข้าว
Protocol Radio with Cash Cash.